เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะว่าวันนี้มีประกาศอีเวนต์สำหรับคนเก็บเครื่องบินมาแล้วครับ ก็คืออีเวนต์ Sword of Justice นะครับ ก็อีเวนต์นี้นะครับ เป็นอีเวนต์เก็บดาวอีกแล้ว 45,000 แต้มต่อ 1 ดาวแล้วครับ ระยะเวลาเท่าเดิม 48 ชั่วโมงนะครับ 2 วันนะ อีเวนต์นี้จะเริ่มวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 6 โมงเย็นนะครับ ก็คือหลังจากจบอีเวนต์ Call of Dragon คือเริ่มเลยนะ ก็ทรหดอยู่นะ แทบจะพักได้แค่วัน 2 วันเองSword of Justice นะครับ มาพร้อมกับรางวัลใหญ่ที่เป็นเครื่องบิน Jaguar IS นะครับ เป็นเครื่องบินStrike Aircraft rank 7นะครับ สังกัดของประเทศอังกฤษนะครับ แต่ว่าติดธงอินเดียนะ มาพร้อมกับระเบิดนำวิถีแบบอัจฉริยะครับ พวก GBU อะไรพวกนี้แหละนะ แล้วก็มาพร้อมกับ missile ยิงเครื่องบินนะครับ Magic 2 นะ ที่เป็น All Aspect นะครับ อันนี้น่าสนใจ แล้วก็รอบนี้มาแปลกหน่อยนะ ก็เหมือนเดิม 45,000 แต้มต่อ 1 ดาวนะครับ 1 ดาวให้ 48 ชั่วโมงใช่ไหม ก็จะเริ่มวันที่ 22 6 โมงเย็นใช่ไหม ก็ถ้าทำครบ 8 stage 8 ดาวก็จะได้เครื่องบินเนาะ แล้วก็ถ้าจะเอาไปขายเก็บ 750,000 นะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือน Call of Dragon เลย แต่ที่แปลกขึ้นมาหน่อยก็คือ เมื่อคุณทำครบ 9 ดาวนะครับ มันจะมีดาวพิเศษนะ ดาวที่ 9 เก็บครบ 9 ดาวปุ๊บ คุณจะสามารถได้รับmodification นะครับ อุปกรณ์ภายในเครื่องบินนะ แบบสุ่ม 4 ชิ้นนะสำหรับคนที่เสร็จ stage 9 นะ ก็ถือว่าช่วยให้ผู้เล่นเข้าถึงอาวุธแบบเอาง่ายคือคุณจะไม่สต็อกอะถ้าคุณเล่น 9 ดาวอะเหมือนเดิม รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับกติกาง่ายๆ เล่นพาหนะเครื่องบินนะครับ rank 3 ขึ้นไปนะครับ ได้ทุกโหมดไม่ว่าจะเป็น Arcade Realistic Simulation นะครับ ก็จะมีตัวคูณแต่ละ rank แต่ละโหมดไม่เท่ากันนะครับ ตามนี้ แล้วก็ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ คุณจะได้รับส่วนลด ในการใช้ทองเพื่อเติมเต็มในการ อย่างเช่นคุณพลาดดาวใช่ไหมพลาดไปดาวหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณใกล้จะเสร็จดาวนั้นแหละ คุณจะไม่ต้องจ่ายเต็มละ 1,990 ไอ้90 999 ทองใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนเป็นถ้าหากว่าคุณเสร็จ คุณเก็บได้30,000 แต้มใช่ไหม39,000 แต้ม คุณก็จะเสียแค่ 499 ทองใช่ไหม อย่างเช่นถ้าคุณเสร็จ 43,000 แต้มเนี่ย คุณก็จะจ่ายแค่ 199 ทอง มันก็จะช่วยประหยัดเวลาให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่พลาดแบบเก็บไม่ทันจริงๆ แต่ว่ามาถึงขนาดนี้แล้วไม่อยากจ่ายพันทองใช่ไหม มันก็จะให้ส่วนลดไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามนี้สำหรับอีเวนต์นะครับ ย้ำไปอีกที เริ่มวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ 6 โมงเย็นนะครับ ไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนะครับ 6 โมงเย็นเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นอีเวนต์เก็บดาว เก็บ 45,000 แต้มเหมือนเดิม เสร็จครบ 8 ดาว ได้เครื่องบิน ถ้าจะเอาไปขายเก็บแต้มรวมทั้งหมดให้ได้ 750,000 ตามนั้น โอเค เข้าใจนะ ไปแล้วครับ เตรียมตัวปั่นอีเวนต์ต่อ